ยิดก็ได้เอาไป
นี่นะคะยายวันก็จะพาเข้ามาที่
ที่สวนที่ให้อย่างเงี้ยจ้ะ นิดหน่อย
ถ้ำเสาหินพญานาคนะคะ
วันนี้ก็
ขออนุญาตนะคะ
มาได้ก็เมียคนเดียวได้กัน เป็นแม่บ้าน
เสาหิน สวยงามมากนะคะทุกคนดูสิ
ว่าเรา ทำใจละ
สวยมาก
สองคนครับ
เป็นเสาหินนะมีกุมารน้อยด้วยนะคะ
เมียลูกได้หัวคนเดียวเอาอายุ30 ปีแล้ว
ไปตึงไหน
30
ไปเนี่ยเนาะมันพอทำแล้วหน่อย
เอา
ฮะ
เดินวนเข้าไปมันมืด
แหละ
สนใจอ่ะ
บ่หันกะ
บ้าน
โอ้แต่มันเข้าไปได้ก่อนเนี่ย
ได้จ้ะ
อ๋อแต่มันมืดเนาะ โอ้มันมืดนะทุกคนเข้าไปไม่ได้เข้าไปได้แค่นี้นะคะ เพราะเขาไม่ได้ติดไฟเนาะ เสาหินจริงๆนะคะทุกคน สวยมาก สวยมากทุกคน
สองคนนะ
น่าจะมีไฟฉายเนาะ
ลูกคนเดียวลูกสาวอยู่ตัวแม่ลูกเบาอยู่มหาลัยพะเยา
สวยมากนะคะ คุณดูสิสวยไหม
ลูกห่างลูกเห็น เป็นกันตัวนี้ ตัวดิ๊ก ลามได้ลามได้
อุ้ยน้ำหยด
ใส่นี่แบบนี้ได้อยู่พันบาท
หยด
20,000 บาท ใส่นี่อย่างเดียว หลายที่ธนาคาร
กู้ไว้ส่งหกลูกแค่นั้นเนาะ
ครับตุ๊กกับหลวงอ่ะ
<laughs> ถูกกระลูก